สวยหรูและสปอร์ตตลอดปี 2023 สร้างลุคทันสมัยด้วยเสื้อแจ็คเก็ตปกใหม่ที่คุณต้องมี สวัสดีครับ แนะนำความเท่และลุคที่ทันสมัยให้ท่านนะครับ สินค้าคือเสื้อแจ็คเก็ตปกใหม่ปี 2023 ยินดีต้อนรับสู่ปี 2023 ด้วยเสื้อแจ็คเก็ตปกใหม่ที่น่าสนใจ เสื้อแจ็คเก็ตนี้จะช่วยเพิ่มความสปอร์ตและสุดหรูให้กับลุคของคุณทุกฤดูกาล รายละเอียดสินค้ามีดังต่อไปนี้ครับ วัสดุทำจากโพลีเอสเตอร์เนื้อนิ่มและคงทน รูปแบบที่ราบสไตล์ขั้นพื้นฐานที่เหมาะกับทุกโอกาส คอเสื้อ คอเหลี่ยมสวยงาม ความยาวเสื้อผ้า ความยาวปานกลางที่เข้ากับความหลากหลายของสไตล์ ความยาวของแขนเสื้อ แขนยาวสะดวกและสบาย ฤดู ใส่ได้ทุกฤดูกาล สไตล์ ดีไซน์ wash ที่ทันสมัย พอดีตัว รูปร่าง loose fit คำแนะนำในการซัก สามารถซักเครื่องล้างทำความสะอาดได้สะดวก ประเภทของเสื้อผ้า แจ็คเก็ตนวมน้ำหนักเบาที่ไม่มีน้ำหนักเกินไป Size type รูปร่างใหญ่และสูงสำหรับความสบายและความเป็นสไตล์ Closure type pull on ใช้ได้ง่าย Collar type คอเสื้อแบบลาเพล เสื้อแจ็คเก็ตนี้เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ที่ต้องการลุคที่ดูดีและสปอร์ตในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นที่สวนสาธารณะหรือเดินออกไปเข้าร้านอาหาร มีสไตล์ที่เหมาะกับทุกคนและเข้ากับการสวมใส่ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่พลาดโอกาสนี้และสั่งซื้อเสื้อแจ็คเก็ตปกใหม่ปี 2023 ของเราวันนี้ เพื่อให้คุณมีลุคสุดสวยและทันสมัย สั่งซื้อสินค้าได้กดที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอบคุณครับ